ศาลอาญาได้ออกหมายจับสีกากอล์ฟ สาม ข้อหาหนัก คือ บุกรุกโดยใช้กำลังหรือข่มขู่ ยักยอกทรัพย์สินของวัด และแต่งกายเลียนแบบพระภิกษุโดยมีเจตนาให้เข้าใจผิด คดีนี้เริ่มต้นจากเหตุการณ์วุ่นวายที่วัดแห่งหนึ่งย่านบางเขน ถืออ้างตนมีสิทธิในทรัพย์สินวัด พยายามเข้าจัดกิจกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต จนเกิดการโต้เถียงกับพระภิกษุในวัด พระหลายรูปออกมายืนยันว่า สีกากอล์ฟมีพฤติกรรมแอบอ้าง ใส่จีวรคล้ายพระเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และยักยอกทรัพย์สินวัดไปใช้ส่วนตัว การออกหมายจับในครั้งนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญ เพราะนอกจากสะท้อนการบังคับใช้กฎหมายกับผู้แอบอ้างศาสนาแล้ว ยังตอกย้ำปัญหาช่องโหว่ในระบบ สังคมเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมใครบางคนจึงสามารถใช้ภาพลักษณ์ของศาสนา เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนได้โดยไม่มีการตรวจสอบ ผลกระทบระยะยาวคือความศรัทธาของประชาชนที่สั่นคลอน และอาจนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการควบคุมกิจกรรมในนามศาสนาอย่างเข้มข้นมากขึ้น นี่คือกรณีศึกษาที่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของคนหนึ่งคน แต่คือเรื่องของศรัทธาทั้งสังคม อย่าลืมกดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญทุกวัน